โอ้ นะครับ <laughs> โอ้ ได้ดอกใหญ่แล้วครับบาดนี้
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมวันนี้ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ถือโอกาสดีครับ จะพาไปทำบุญกับหลวงปู่ทองมีแห่งวัดแดงหม้อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ก็เป็นปีที่ท่านอายุ 94 เต็มพอดีนะครับ ท่านแจ้งผมว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็วันนี้จะมาขอพรปีใหม่ท่านพร้อม ๆ กันครับ
มาขอพรปีใหม่กับปู่นะครับ เพราะว่ามีโอกาสได้มา
บ่ยังอยู่ ว่างก็มา บ่ว่างก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ก็จะโทรมาหาแนวว่าอยู่ดีมีแฮงบ่
<laughs> โทรมาก็ย้านรบกวนปู่ ผมก็เลยบ่กล้าโทรเนาะ
หลวงปู่ทองมี สุจิตโต แห่งวัดบ้านแดงหม้อนี้ ท่านเป็นพระที่สมถะเรียบง่าย และมีเมตตาเป็นอย่างมากครับ หากใครสนใจอยากจะมาทำบุญกับหลวงปู่ก็สามารถเรียนเชิญได้นะครับ ที่วัดแดงหม้อแห่งนี้ และหลวงปู่ท่านเพิ่งกลับมาจากการจำพรรษาที่ภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ มีศรัทธาญาติโยมและมีลูกสาวท่านอยู่ที่นู่นด้วย ก็จะมานิมนต์ท่านไปจำพรรษาอยู่ที่วัดใกล้บ้าน และหลวงปู่ท่านยังเมตตาเล่าให้ผมฟังอีกด้วยว่า การที่ท่านไปภูกระดึง มีศรัทธาญาติโยมที่มีความทุกข์ร้อน ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับเวทมนต์ของขลัง และคนที่โดนทำคุณไสยใส่ และท่านจะได้รับกิจนิมนต์ไปจำพรรษาอยู่ที่นั่น และจะมีญาติโยมมาขอพร มาขอให้ท่านทำพิธีให้นะครับ ตามที่ท่านได้กล่าวไว้ในคลิป เชิญรับชมได้เลยครับ
ลงภูกระดึงอีกบ่ครับ
เขาสิมารับ
อ๋อ
คือขึ้นไปว่าหันมัน ไปเฮ็ดอิหยังให้เขา ผัวมันตาย ผัวมันตายแล้ว ก็เดี๋ยว 2 ปีกว่าแล้วล่ะ
ครับ
สรุปใจความจากเรื่องที่ท่านได้เมตตาเล่าให้ผมฟังนะครับว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งสามีเสียชีวิตไปแล้วกว่า 2 ปีที่แล้ว และมีผู้ชายมาสู่ขอ แต่ว่าก็ยังไม่รับรักนะครับ ผู้หญิงคนนั้นยังไม่รับรัก ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นได้ทำคุณไสยใส่ตามความเชื่อนะครับ ทำให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นบ้าเป็นบอไปเลย ถึงขนาดที่ว่าโยนลูกตัวเองเข้าป่าอ้อยไปเลยนะครับ มีอาการจิตวิตกจิตวิปริตไป และทางญาติธรรมทางภูกระดึงได้นิมนต์หลวงปู่ให้ไปทำพิธีแก้คุณไสยให้ จนกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นกิตติคุณและเป็นพุทธคุณของหลวงปู่ทองมีสุจิตโตที่ท่านได้แสดงให้ลูกศิษย์ลูกหาได้พบเห็นกัน จึงทำให้ท่านมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก และจะมีจิตศรัทธาญาติโยมจากอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย มานิมนต์ท่านไปจำพรรษาอยู่บ่อยครั้งนั่นเองครับ
เขาว่าพี่น้องเขานั่นล่ะ มันบ่ฮู้ที่หยังดอก
ครับ
มันมานับแปลน บ้านนี้ก็เลย แต่งขันห้าขึ้นใส่ 6 บาท ขันแปดใส่ 24 บาทว่าซั่น เขาว่าสิลงมาเอาขึ้นไปทำให้มันเซาเลยล่ะลูก
ครับอ๋อ
เดี๋ยวนี้ฮู้จักคิด ฮู้จักดีขึ้นแล้ว ไปวัดไปวาใส่บาตรใส่หยังได้แล้ว อีหากรก็คือกันนี่ก็โทรลงมาวันหนึ่งหั่น วันไหนพ่อสิขึ้นมา พุ่นละ เลาะสงกรานต์พุ่นว่าซั่น
ปีนี้ก็เต็ม 94 แม่นบ่ครับ 94
94 เต็มเปี้ยแล้ว
เต็ม อ๋อ
เต็มเปี้ยตั้งแต่ปีใหม่พุ่นละขึ้นมา
อ๋อ ครับ โอ้ นี่แหละอยู่ นี่แหละ
พร้อมกัน
โอ้ ใส่นี่แหละ
พร้อมกันนั่งอยู่ผู้เดียว ไปไสบ่ได้หรอก ตาก็บ่เห็นหุง เดี๋ยวหุง
เพิ่นเป็นคนหรือเป็นพระครับ
เป็นโยมเป็นผู้หญิง
เป็นโยม อ๋อ
เพราะท่านนี่เพิ่นก็เกิดก่อนเดือน เสียแล้ว
อ๋อ เพิ่นเกิดก่อนซ้ำ อ๋อ
นั่นเพิ่น แต่ตั้งใจว่า เออ ขอนไปจอดเขามาเดี๋ยวเนาะ รวยเขามาเดี๋ยว
นี่ล่ะ ปู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร
เป็นจังได๋ล่ะเพิ่น ไอ้เพิ่นของขยังก็พอได้ขายตัว
พอได้ขายอยู่ครับ ครับ ดีอยู่ครับ
ดีแล้ว ครับ ดีจังได๋เนาะ
ครับ ขายของก็ดีอยู่ครับ ไปเรื่อยๆ ร้านค้าก็ได้
เอาอันนี้ไปตื่มจักอันเด้อ
อิหยังครับ
ให้เด้อลูกหลาน โอ้ นางกวักเด้อ
โอ้ ครับ ครับ ครับ
ไปตั้งหน้าร้านเพิ่นน่ะ บ่หลังร้านก็ได้ บ่ได้ก็ได้
โอ้ ครับ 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 สิไปตั้ง
ไปเดินทุสอนถ้าตายนี่จาก เอ้ย ปู่
โอ้ย บ่ <laughs> โอ้ย บ่ทันตายง่ายดอกครับปู่
โอ้ย มันยังกำหนดได้เท่าเลย
ก็ขอเรียนเชิญนะครับ หากใครมีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญกับหลวงปู่ทองมี สุจิตโตแห่งวัดบ้านแดงหม้อแห่งนี้ก็สามารถเดินทางมาหาหลวงปู่ได้ครับ หลวงปู่อยู่กุฏิหลังแรก ถ้าเข้าวัดมาจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ เป็นหลังแรกเลยก็สามารถเข้ามากราบขอพรท่านได้นะครับ หลวงปู่ท่านมีเมตตามากๆเลยนะครับ ก็สามารถมากราบท่านได้ ท่านอยู่วัดตลอดนะครับ ใครชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วย ม่อนคลาสสิก สุดท้ายนี้ขอให้บารมีหลวงปู่คุ้มครอง ขอให้ทุกท่านมีความสุขเช่นกันนะครับ สวัสดีครับ
โอ้ ครับ เดี๋ยวผมสิมาหาปู่ใหม่ครับเด้อ
ให้ไปกล้องหนังสือมาก่อน สิโทรไปหาดอก
โอ้ ครับผม ครับผม ม่อนยโสเด้อ